วันนี้ผมจะมาบอกแนวรับแนวต้านหุ้น EOSE กันนะครับผมย้ำนะครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ อย่างแรกเลยตอนนี้หุ้นมันขึ้นไปแรงมากเลยทีเนี้ยมันก็ต้องย่อหนึ่งครั้งใช่ไหมในความเป็นจริงแล้วอ่ะก็คือคนที่เขาซื้อในตอนต่ำๆเขาก็ต้องไปขายตอนข้างบน ทีเนี้ยหลายๆคนก็คงจะแบบอยากรู้ว่าเอ้ยมันจะขึ้นไปถึงตรงไหนแล้วย่อถึงตรงไหน อันเนี้ยผมแบบว่าดูคร่าวๆนะครับผมก็หุ้นที่ผมคิดว่ามันสามารถขึ้นไปได้ของ EOSE นะแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเก้าจุดสองสี่ ถ้าเบรกแนวนี้ได้อะก็จะไปรอที่ ยี่สิบ ถ้าทะลุ ยี่สิบ ไปอ่ะมีเป้าอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับผม แต่ถ้าตอนเนี้ยมันเข้าสู่ช่วงขายย่อแล้วอะทุกคน แนวย่อที่ผมให้ไว้จะมีอยู่ สาม แนวนะครับ แนวแรกก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สิบสอง ไปปลายๆจนถึงประมาณสัก สิบสี่ ประมาณนั้นนะครับผม แนวรับที่ สอง ที่ผมให้ไว้นะครับก็จะเป็นประมาณ เก้าจุดแปด นะครับไปจนถึงประมาณสัก สิบเอ็ด อันนี้คือแนวรับที่ สอง แล้วแนวรับสุดท้ายก็คือประมาณ หกจุดสาม ไปจนถึงประมาณ แปด นะครับผม ก็ถ้าลงทุนกับหุ้นประเภทนี้ก็อย่าลืมรับความเสี่ยงกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าหุ้นอย่างเงี้ยมันยังไม่มีกำไร คือเขาอาจจะขายอนาคตให้คุณ แต่ถ้ามันไม่ได้มีแบบอนาคตที่คาดหวังไว้ มันก็อาจจะร่วงลงมาเลยนะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ก็อย่าลืมศึกษาให้ดีก่อนลงทุนด้วยล่ะทุกคน คลิปนี้ผมไปก่อนละ บ๊ายบาย